ปล่อยลินการ์ดไปทีมไหน มีสี่ทีมนี้สนใจ
Suzuki Super Surprise Deal ออกรถยนต์ Suzuki เลือกรับข้อเสนอสุดเร้าใจก่อน สามสิบ เมษายนนี้ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
อ่าฮะ นะครับผมนะข่าวนี้ฮะลินการ์ดครับบินบินบิน บินบินบินนะฮะอะไร เฮ้ยใครเห็นคอนเทนต์เทนฮากเต้นบ้าง <laughs> ผมว่าลินการ์ดอาจจะต่อสัญญาได้นะเห็นเทนฮากเต้นอย่างนั้นน่ะป๊อกบาบอกต้องรีบต่อแล้วเฮ้ย คอเดียวกันเลยเทนฮาก <laughs> รอเล่นนะครับไอคลิปที่เทนฮากเต้นเนี่ยมันเป็นคลิปที่ตอนที่แบบทีมเขาได้แชมป์ฉลองแชมป์กันนะครับนะเขาฉลองกันเขาถึงเต้นไม่ใช่อยู่ดีกูอยากจะเต้นก็เต้นไม่ใช่นะ <laughs> เข้าใจว่าเออไม่ใช่นะบางทีเราก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับว่าทำไมเขาถึงเต้น นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเออฉลองอะไรบางอย่างนะครับนะอ่ะ ก็เจสซี่ ลินการ์ดครับมีทีมที่สนใจครับมีทีมอะไรบ้าง มีเอซีมิลานมีโรม่าแล้วก็มีนิวคาสเซิลและก็มีเวสต์แฮมนะครับผมจะพูดแต่ละทีมแล้วกันว่าทีมไหนเหมาะ กับลินการ์ดบ้างนะครับนะซึ่ง เอาเวสต์แฮมก่อนเวสต์แฮมเนี่ยเหมาะอยู่แล้วเหมาะมากๆด้วยเพราะว่า เล่นระบบเดวิดมอยได้อยู่แล้วตอนอยู่กับเวสต์แฮมนี่ลินการ์ดคือพระเอกเลยครับเป็นพระเอกเลย ถ้าใครจำได้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปล่อยยืมตัวให้เวสต์แฮมยืมตัวเนี่ยโอ้โห อยู่เวสต์แฮมนี่แม่งเทพอะฮะเทพเลยอะแจ๋วเลยเจี๊ยบเลยอะลินการ์ดอะ อ่าสามารถปลดปล่อยศักยภาพตัวเองออกมาได้เต็มที่เต็มเปี่ยมเลยนะเออนะครับสามารถที่จะเล่นได้ตามประสิทธิภาพเล่นได้ตามคุณภาพของตัวเองนะครับนะได้เต็มที่นะเป็นพระเอกง่ายอยู่เวสต์แฮมอะเป็นพระเอกอะง่ายๆเลย นะครับผมนะฉะนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีฮะถ้าย้ายไปเวสต์แฮมนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นทีมยุคใหม่ เป็นทีมที่จะรื้อสร้างเซตใหม่ผมว่ามันก็น่าสนใจที่เป็นทีมที่กำลังจะยกระดับตัวเองจากทีมลุ้นหนีตกชั้นไปสู่ทีม ระดับกลางก่อนนะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะกระโดดไป ลุ้น top four หรือว่าไปลุ้นแชมป์ยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้ห้าปีเป็นอย่างน้อยครับ อีกห้าปีเป็นอย่างน้อยครับที่นิวคาสเซิลจะไปทีมที่เป็นลุ้น top four ได้ นะครับเงินไม่ใช่คำตอบอย่างเดียว เพราะว่ามีเงินอย่างเดียว ก็ซื้อผู้เล่นที่ดีๆได้แต่ผู้เล่นที่ดีๆเขาก็หวังแชมป์อยากเล่นแชมเปี้ยนลีกอยากได้แชมป์เหมือนกันฉะนั้นโอกาสที่จะมามันก็ยาก แต่อาจจะได้ตั้งแต่พวกเกรด B เกรด B บวกอะไรเงี้ยยังได้ฉะนั้นลินการ์ดเข้าข่ายหนึ่งในนั้นที่เป็นไปได้ที่นิวคาสเซิลจะซื้อได้นะครับและมันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยถ้า ลินการ์ดจะไปนิวคาสเซิลเขาก็จะเป็นพระเอกได้เหมือนกัน เขาก็จะเฉิดฉายกับนิวคาสเซิลได้เพราะตัวผู้เล่นนิวคาสเซิลเอง คุณภาพของลินการ์ดเนี่ยไปเล่นกับทีมอย่างนิวคาสเซิลผมว่ามันก็เป็นพระเอกได้ครับเข้าใจปะเออนะครับผมฉะนั้น ดูแมนซีเป็นตัวอย่างถูกต้องครับดูแมนซีเป็นตัวอย่างเพราะแมนซีเองเริ่มมาแรกๆก็เป็นทีมที่อยู่ดียังไม่ไม่กระโดดขึ้นไปลุ้น top four เลยครับก็ยังต้องขึ้นไต่ขึ้นมา อยู่ในทีม top สิบก่อน แล้วก็อยู่ใน top หกก่อนแล้วค่อยมา top four แล้วค่อยมา เป็นทีมแชมป์ ค่อยๆไต่มาตั้งแต่ยุค อ่าอดีตนายกเราอะทักษิณน่ะจำได้ปะที่มีพวกมาตินเปรตอฟมีเอลาโนมีพวกนี้นะครับมีโจนะครับอาจจะดึงเกรด A มาได้คนนึงฟุกมาได้คนนึงโรบินโยอะไรเงี้ยฮะเห็นไหมก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับเห็นปะแต่ว่ามันค่อยๆไปค่อยๆ fade ค่อยๆ fade ขึ้นค่อยๆยกระดับไต่ขึ้นไปครับ นะมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆครับค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายทุกปีนะครับผมมันจะยังไม่ได้เลยทั้งหมดนะครับในปีแรก มันไม่มีนักเตะเกรด A ทุกคนที่มาอยู่นิวคาสเซิลหมดมันไปไม่ได้แล้วนะครับมันอาจจะได้บ้างสักคนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกรด B ก่อนแล้ว B บวกก่อนนะครับแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วค่อยพอผลงานดีขึ้นลุ้นลุ้นสามารถลุ้นอันดับได้ดีมากขึ้นมันก็ค่อยขยับผู้เล่นที่ดีขึ้นเข้ามา ตามสถานการณ์นะครับผมให้ห้าปีครับอย่างน้อยนะครับนิวคาสเซิลยังไม่ไอ้นี่หรอกแต่ว่าถ้าลินการ์ดไปตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับเขานะครับนะในการค้าแข้งเขาก็จะเป็นตัวพระเอกเหมือนกับยูเวสต์แฮมได้เหมือนกันนะครับเพราะคุณภาพของเขาผมว่ามันก็ยังดีกว่านักเตะนิวคาสเซิลหลายคนในทีมอะนะครับอืมอ่ะ ไปที่ทีมในอิตาลีบ้างครับนะนั่นคือ เอซี มิลานนะครับ เอซี มิลานก็น่าสนใจนะผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับลินการ์ดนะครับเพราะว่า เอซี มิลานในยุคนี้เนี่ย ขยับขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วนะครับเป็นทีมที่ดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับตอนนี้ก็ลุ้นแชมป์อยู่นะในการโชว์ซีเอนะครับก็ก็น่าสนใจครับถ้าลินการ์ดย้ายไปผมว่ามันก็อาจจะต้องแข่งขันหน่อยนะการไปแต่ผมว่า ด้วยวิธีการเล่นของลินการ์ดเนี่ย speed บอลของเขาผมว่าเล่นลีกอิตาลีสบายอยู่แล้ว นะครับสังเกตว่าเตะฟรีเมียร์ลีกเนี่ยย้ายไปเล่นลีกกันโชเนี่ยเล่นได้สบายหมดเลยฮะ เล่นได้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่า speed บอลเร็วกว่านะแล้วก็ จับจังหวะการเล่นได้ไม่ยากนะครับอยู่ลีกที่ speed บอลไม่ได้ไวแต่ตัวเองมาจากลีกที่ว่องไวเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงนะสำหรับลินการ์ดนะครับผมว่ามันก็ดีนะไปเอซีมิลานผมว่าเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งฮะโรม่าครับอันนี้ก็น่าสนใจไปอยู่เพื่อนเก่าแล้วก็อยู่นายเก่าด้วย อาจจะเจอชายก็ได้นะทำไปเล่นไปนะอยู่โรม่าทำไปเล่นไปอาจจะเฉิดฉายก็ได้นะครับเพราะอะไร มีคริสมอลลิงมีพี่ไม้ฮะ ไม่ใช่ มีโชเซ่มูรินโญ่ครับนะฮะมูรินโญ่ก็รู้จักการใช้เจสซี่ลินการ์ดเหมือนกันตอนที่ มาคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยช่วงแรกๆทำผลงานได้ดีเนี่ยส่วนหนึ่งลินการ์ดคือตัว key ของเขาเลยนะ เข้าใจปะคือตัวหลักของเขาเลยในตัวรุกนะครับฉะนั้นถ้าลินการ์ดไปอยู่กับมูรินโญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องดีกับสำหรับลินการ์ดก็ได้นะครับอาจจะไปแจ้งเกิดกับโรม่าก็ได้นะครับนะฮะดูอย่างแทมมี่อับราฮัมนะครับก็เป็นไง ตอนนี้ก็ฉายเลยนะครับนะกับการเล่นอยู่กับมูรินโญ่รวมทั้งมิกกี้มาคิริยานด้วยนะเพื่อนเก่าเขาอีกคนนึงเป็นไงเออผมว่าถ้าไปประสานงานกับมาคิริยานผมว่าจังหวะจับจังหวะการเล่นก็ไม่ยากหรอกเพื่อนเก่ากันด้วยนะครับนะเออผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับในการที่ย้ายไปโรม่าผมว่าไอ้สี่ทีมเนี้ยเป็นสี่ทีมที่ น่าไปทุกทีมครับ จริงๆลินการ์ดมึงไปได้หมดเลยอะไปได้ทุกทีมเลยครับเออน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ แต่ถ้าจะเอาแบบว่าหาความสำเร็จนะครับหาความสำเร็จแล้วกันผมแอบเชียร์ไปโรม่านะ อืม นะครับถ้าไปแล้วแบบมีความสุขได้เป็นตัวของตัวเองที่สุดเนี่ย ผมว่าเวสต์แฮม นะครับ น่าจะเป็นตัวเขาเองที่สุดแล้วเล่นเป็นพระเอกที่สุดผมว่าน่าจะเวสต์แฮม แล้วก็ลองลงมานิวคาสเซิลนะครับนะแต่ถ้าไปแล้วอย่างน้อยๆกูแม่งเริ่มจะเข้าสามสิบแล้วเนี่ยนะกูอยู่ในช่วงยี่สิบปลายๆเนี่ยกูอยากจะมีแชมป์อะไรบางอย่างประดับบารมีนะครับอยากจะแบบว่าเล่าขานให้ลูกหลานฟังได้อะไรเงี้ย เข้าใจปะก็ ไปล่าความสำเร็จกับ มูรินโญ่ก็ได้นะครับไปอยู่โรม่าก็ได้ครับ ผมว่าไปอยู่โรม่าดีกว่า น่าสนใจกว่าว่าอาจจะปรับตัวได้ง่ายกว่าไป เอซี มิลานนะครับ เอซี มิลานก็เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องแข่งขันและปรับตัวได้ยากกว่าแต่โรม่าปรับตัวได้ง่ายกว่าเพราะมีมิกกี้อยู่แล้วมีพี่ไมค์สมอลลิงผมว่ามีเพื่อนเก่าอยู่มันก็ยังง่ายกว่าในการปรับตัว ง่ายกว่าในการเล่นและวิธีการมูรินโญ่ลินการ์ดก็เล่นได้อยู่แล้วนะในระบบแท็กติกมูรินโญ่ผมว่าปรับตัวได้ไม่ยาก นะครับว่าโรม่าก็เป็นอะไรที่เหมาะนะครับถ้าสมมติว่ามันอยู่ที่ลินการ์ดเลือกครับว่าจะเลือกอะไรถ้าจะเลือกเอาความสุขสนุก นะครับอยู่เวสต์แฮมแต่ถ้าเลือกเอาตังค์นะครับสนุกอาจจะน้อยลงนิดนึงแต่กูได้ตังค์แบบได้ตังค์เยอะ ไปนิวคาสเซิล นะครับนะถ้าเอาตังค์ไปนิวคาสเซิลแต่ถ้าแบบอยากจะลุ้นแชมป์หวังแชมป์ด้วย ตังค์อาจจะไม่ได้เยอะนะครับค่าเหนื่อยอาจจะ อาจจะต้องปรับลงมาหน่อยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากูอาจจะได้ลุ้นแชมป์ นะกูอาจจะได้มีอะไรประดับนะหรือว่ามีโปรไฟล์ให้ตัวเองก่อนที่จะเลิกเล่นฟุตบอล ก็ไปอยู่โรม่า โอเคนี่อยากได้แชมป์ไปอยู่โรม่าครับ นะอยากได้ตังค์อยู่นิวคาสเซิล อยากได้ความสุขอยากสนุก นะก็อยู่เวสต์แฮม เออมันอยู่ที่เวสมันอยู่ที่ลินการ์ดจะเลือกครับว่าจะเลือกอะไรนะครับนะแค่นั้นเองครับนะผมก็ไม่สามารถที่จะไปเลือกให้ลินการ์ดมันได้นะแต่ผมแค่พูดให้ฟังทุกๆคนว่าผมว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะถ้าสมมติว่าทีมที่พูดมาทั้งหมดสี่ทีมสนใจลินการ์ดจริงๆเนี่ย มันเป็นทีมที่เหมาะกับลินการ์ดหมดเลยอยู่ที่ว่าลินการ์ดจะอยากได้แบบไหนอ่ะเออนะครับแต่ถ้าถามผมถ้าถามผมนะ <laughs> ถ้าถามผมนะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมไปนิวคาสเซิล เอาพูดแบบจากใจเลยนะผมไปนิวคาสเซิล <laughs> ผมไปนิวคาสเซิลเนี่ยครับเพราะว่าผมก็ ไม่รู้อะถ้าผมไม่ลินการ์ดสมมติว่าอันนี้ฟังที่ผมนะ สมมติถ้าผมไป ไปโรม่ากูก็ขี้เกียจไปเอาชงเอาแชมป์แล้วว่ะกูก็เคยได้แชมป์แมนยูแล้วว่ะเอออย่างน้อยกูอาจจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกูก็ได้แชมป์ เอฟ เอ อะได้แชมป์ยูโรป้าได้แชมป์คาราบาวอะไรก็ว่ากูก็เคยได้แชมป์แล้วอะไม่เป็นไร กูเอาตังค์ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆกูโกยตังค์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะจะเลิกเล่นแล้วอ่ะอาชีพฟุตบอลมันสั้นนะครับทุกคนเข้าใจป่ะลินการ์ดเล่นได้อีกไม่กี่ปีแล้วครับมันจะเข้าเลขสามแล้วเนี่ย โกยตังค์ก่อนดีกว่า เป็นตัว key หลัก key player นิวคาสเซิลแล้วโกยตังค์นะกดค่าเหนื่อยแม่งหนักๆเลยเรียกแม่งนะสองแสนผมว่าเรียกได้นะลินการ์ดเนี่ยรับกับเราเนี่ยแสนสองนะครับแต่ถ้าไปนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่ามันสัญญามันฟรีไงมันไปฟรีครับมันไม่ได้ไปแบบมีค่าตัวหมายความว่านิวคาสเซิลเองก็ไม่ต้องเสียตังค่าตัวไปจ่ายให้สโมสรครับเขาจ่ายแค่ค่าเหนื่อยลินการ์ดอย่างเดียวเขาจ่ายได้ครับแค่สองแสนมึงเรียกไปเลยสองแสนมันให้อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นถ้าผมเลือกผมเลือกนิวคาสเซิล เพราะเวสต์แฮมเนี่ยไม่มีอะไรพิสูจน์แล้วครับ ก็กูไปเล่นก็ทุกคนที่เห็นแล้วว่ากูเล่นได้กูเล่นดีกูเล่นเจ๋งกูเล่นกูเล่นเฟี้ยวแล้วไงต่ออ่ะ ตังกูอาจจะได้น้อยลงไงถ้ากูไปเวสต์แฮมอ่ะกูไม่เอาดีกว่านิวคาสเซิลครับไปพิสูจน์ตัวเองทำให้ได้เหมือนเวสต์แฮมเออและขยับ แล้วมันจะเซอร์ไพรส์มากแล้วมันจะดูหล่อมากนะถ้าหมูลินการ์ดแม่งพานิวคาสเซิล ทะลุไปอยู่ลุ้น top four ได้อ่ะอ่ะหล่อทันทีนะครับลินการ์ดและอาจจะติดทีมชาติอังกฤษกลับมาติดทีมชาติอังกฤษได้เลยนะ เข้าใจป่ะถ้าสมมติว่าช่วงปลายเขาสามารถที่ยกระดับนิวคาสเซิลขึ้นมาเป็นทีมลุ้น top four ได้หรืออยู่ใน top six ก็ได้อะแล้วตัวเองได้ตังค์เยอะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากๆนะครับผมเลือกนิวคาสเซิลอ่ะผมเลือกให้เลยมึงไปนิวคาสเซิลดีที่สุดนิวลินการ์ดเชื่อกูนิวคาสเซิลดีที่สุดสำหรับมึงกูบอกแค่นี้แหละ <laughs> เออ นะครับผมอ่ะใครคิดเห็นเหมือนผมฮะ ถ้ากลับมายิงแมนยูก็แล้วแต่เขาสิก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเขาเก่งเขามีฝีมือไม่เป็นไรครับยิงทีมเราได้แต่ขอให้เป็นเราชนะแล้วกันนะอย่างเช่นอ่ะมึงยิงกูหนึ่งลูกแต่กูยิงมึงสองสองลูกสามลูกกูชนะมึงสองหนึ่งสามหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออ นะก็ขอให้น้องมันโชคดีแล้วกันนะครับกับเส้นทางที่เลือกนะครับ ไปนิวคาสเซิลดีที่สุดไปเอาตังค์นะและได้พิสูจน์ตัวเองด้วย <laughs> เชื่อพี่นะลินการ์ดไปมิลานเนี่ยได้ตังค์น้อยแน่ๆผมบอกแค่นี้ไปมิลานตังค์น้อยแน่นี่แม่งทีมขี้เหนียวไม่ช่วงหลังอะ ตังค์น้อยแน่ค่าเหนื่อยมึงอาจจะเหลือหกหมื่นเจ็ดหมื่นปอนด์นะนะไปโรม่าเขาก็ไม่ได้ให้เยอะหรอกนะอาจจะลดให้อาจจะแสนที่มึงเคยได้แมนยูแสนสองอาจจะเหลือสักแปดหมื่นปอนด์อะไรเงี้ยเก้าหมื่นเงี้ยมึงไปอิตาลีมึงได้ตังค์น้อยเชื่อเหอะ แต่ถ้าไปเวสต์แฮมก็เป็นได้นะมึงอาจจะได้สักสักแสนปอนด์ก็ได้อาจจะแสนสองอาจจะเหลือแสนปอนด์ก็ได้อะ เพราะเขาไม่เสียค่าตัวให้มึงนะเออก็เป็นไปได้นะครับนะเวสต์แฮมอาจจะจ่ายให้ได้นะครับสักแสนปอนด์แต่ถ้าเป็นเฮลเซนมึงสองแสนเลย สองแสน ดีกว่าไม่ต้องลดค่าเหนื่อยแต่ได้เพิ่ม จะไปลดทำไมนะเออชีวิตเราเติบโตเว้ยนะครับนะ คนเราต้องกินต้องใช้นะครับนะเดี๋ยวเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วอ่ะนะตรงนี้จะเป็นเงินเก็บนะครับเป็นเงินทุนให้ตัวเองนะครับที่ไปทำธุรกิจหรือทำอะไรต่อนะครับให้ลูกให้ครอบครัวนะครับฉะนั้น โกยเงินดีสุดนะครับผม ปัญหาคือนิวจะเอาเปล่านิวเขาเอาอยู่แล้วนิวเขาอยากได้อยู่แล้วเขาก็เป็นข่าวเราไม่ปล่อยเขาเองนะครับในช่วงตลาดมกราเนี่ยเขาตื้อจะเอาให้ได้ครับลินการ์ด เขาตื้อจะเอาให้ได้เราไม่ปล่อยนะครับนะเรายังมาหงก้างเพราะว่าเราจะเก็บคอสเดย์ไว้ก่อน ว่าอย่าถ้าใครเจ็บไปเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นก็อาจจะทำให้ทีมเรานะขาดตัวผู้เล่นนะครับก็ยื้อไว้ก่อนนะใช้ไว้ก่อนนะอยากได้ลินการ์ดค่อยมาเอาแล้วกันนะเออค่อยไปเอาในช่วงซัมเมอร์แล้วกัน <laughs> เออคุ้มไหมเนี่ยนะแล้วตัวเราไม่ค่อยเจ็บด้วยนะบรูโน่ป็อกบาก็หายมาจริงๆผมว่าปล่อยลินการ์ดช่วงมกราก็ได้นะอย่างน้อยเราก็ได้ตังค์กลับมาเนาะ แต่นี่เรากลายเป็นปล่อยฟรีนะเอออย่างน้อยเราได้ตังค์สักสิบห้าล้านก็ยังดีซึ่งโอเคมันอาจจะดูน้อยอ่ะแต่ก็มันก็ยังเป็นตังค์เว้ยเราจะไปโกงเขายี่สิบเลยเขาก็ไม่เอาดิใช่ป่ะอืมเพราะรออีกไม่กี่เดือนเขาก็ได้ฟรีแล้วหนึ่งค่าเหนื่อยสามแสนหรือถ้ามีใจก็อยู่ต่อพิสูจน์ตัวเองกับเทนฮากเพราะอาจจะเล่นเข้าระบบเพราะเคยแจ้งเกิดที่จาหลุยมันแล้วอ่า ก็เป็นได้ครับแต่แมนยูคงไม่จ่ายค่าเหนื่อยสามแสนหรอกฮะ คงไม่จ่ายแน่ๆ ก็อาจจะให้เท่าเดิมนะครับ ผมว่าถ้าแมนยูให้เท่าเดิมลินการ์ดก็ต่อนะผมเชื่อลินการ์ดก็ต่อนะครับอยู่ที่ว่าแมนยูจะต่อหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ามันคือผมว่าลินการ์ดเองเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าเหนื่อยหรอกครับ เขาก็อยากอยู่แมนยูต่อนะครับอยู่ที่แมนยูจะต่อเขาสัญญาเขาไหมเขาพร้อมที่จะสู้อยู่แล้วฮะเขาเป็นแมนคูเนียน เต็มขั้นอยู่แล้วครับ นะแต่ปอบ็อกบานี่อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้บอกว่าขอดูโค้ชก่อนว่าเป็นใคร แล้วขอดูด้วยว่าค่าเหนื่อยกูได้เท่าไหร่อ่าอันเนี้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะอาจจะคนกรณีกับลินการ์ดนะครับผมว่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเทนฮากจะยังไงนะสำหรับปอป็อกบาจะต่อเอาเก็บไว้ไหมหรือจะหาคนอื่นมาเล่นนะครับแต่ผมเลือกนะเอาคนอื่นดีกว่าได้หมดปัญหาเรื่องพวกนี้ทีอ่ะจุกจิกเรื่องพวกนี้นะเรื่องไลโอล่าเรื่องป็อกบานี่เป็นอะไรที่แบบผมว่าทุกคนก็เซ็งมามาหลายปีแล้วอะแล้วเวลาเซ็นนักเตะขอร้องย้ำเลยนะไม่ให้ไปซื้อหรือห้ามไปซื้อ นักเตะในเครือ หรือในมือของไอไลโอล่าเด็ดขาดไม่งั้นจะเจอความยุ่งยากวุ่นวายเหมือนกับที่เราเจอป็อกบานี่แหละครับ